สวัสดียามแลงครับพี่น้อง สวัสดียามแลงวันหยุดเนาะครับเนาะพี่น้อง วันหยุดได้หลายอย่างเด้อพี่น้องเด้อ กวาดบ้าน ถูบ้าน ล้างคอก บอกฟิชโช ฟิชโชคือเพื่อนเฝ้าบ้าน <laughs> ลูกชายข่อยครับพี่น้อง แล้วกลับไปซื้อเมี่ยงปลาเผาครับพี่น้อง เมี่ยงปลาเผา หิวครับ มาพี่น้อง ถ้าอยู่วันเสาร์อาทิตย์นะพี่น้อง ถ้าเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์นะ สิบ่ได้อยู่กับครูแตนเด้อพี่น้องนะครับเนาะ ต่างคนต่างมีภารกิจนะครับเนาะ มื้อนี้แซ่บๆ ไปนำกันครับ โอ้โห เบิ่งเนื้อปลาฉ่ำๆ พี่น้อง อื้อหือ ไปเลยครับ โอ้ หอมมากพี่น้อง นี่ กับน้ำจิ้มรสเด็ด คือได้กินผู้เดียวครูอ๊อดพี่น้อง อยู่บ้านผู้เดียวนะครับเนาะ ตั้งแต่มัธยมครูอ๊อดก็อยู่บ้านผู้เดียวพี่น้อง อื้อหือ กินผู้เดียวพี่น้อง จั่งใด๋สิกินเหลือ อุ้ย จั่งใด๋สิกินหมด <laughs> อื้อหือ มาพี่น้อง นี่ ราดน้ำจิ้มครับ อื้อหือ กินข้าวแลงนำกันพี่น้อง กะสิเหงาแหน่จักหน่อยนะครับเนาะ แต่กะบ่เป็นหยังครับ ต่างคนต่างมีหน้าที่นะครับเนาะ โอ้โห ตั้งแต่เด็กน้อยอีหลีพี่น้อง ตั้งแต่มัธยม มหาลัยก็อยู่ผู้เดียว มัธยมก็อยู่ผู้เดียวนะครับเนาะ เดี๋ยวแม่ก็มาแล้วครับ ล่ะครับพี่น้อง อื้อหือ หิวอีหยังอยากอีหยังก็ซื้อมากินพี่น้อง อื้อหือ น้ำจิ้มแซ่บครับ <coughs> อื้อหือ พี่น้องเด็ดครับ แซ่บโสตายไปนำกันครับพี่น้อง อื้อหือ